สวัสดีจ้า คลิปนี้จะมาทำโบนะคะทำโบ จีบๆ ทีนี้วิธีการตัดผ้าทำโบนะคะ เนี่ย เราจะดูผ้านะคะว่าผ้าเนี่ยมีความแข็ง กระด้างอะไรขนาดไหนนะคะ ถ้าหากผ้า ไม่แข็ง แล้วก็เป็นเหี่ยวนะคะ ถ้าเราตัดตามตรงความยาวของผ้าเนี่ย ตามตรงตามเกณฑ์ของผ้าเนี่ย โบเนี่ยมันจะเหี่ยวนะคะ ทีนี้พอเราเช็คผ้าดูแล้วว่ามันเหี่ยวเราก็ต้องตัดขวางเนื้อผ้านะคะ ขวางเนื้อผ้า วิธีก็คือพับผ้าลงไปนะคะ พับผ้าลงไปในแนว ที่ขวาง อันนี้คือเส้นตรงนะคะ อันนี้คือเส้นตรงแล้วพอเราพับไปก็จะเป็นขวางผ้านะคะ วิธีการของเราเราก็จะใช้คำนวณดูเลยนะคะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการความใหญ่ให้สวยงามขนาดไหนนะ บางครั้งมันจะเป็นโบเล็กๆ บางครั้งมันจะเป็นโบใหญ่ๆ มันแล้วแต่ความต้องการนะคะ ทีนี้ละวิธีของเรานะคะ เราจะจับผ้าอย่างนี้นะคะ เอามือจุ๊บดูอย่างนี้นะแล้วเราจะดูว่าไอ้ตรงส่วนที่บานของโบเนี่ยมันจะใหญ่ประมาณไหนนะคะ มันอาจจะไกลหน่อยนะเนี่ย อันนี้ก็พอได้แล้วใช่ไหมเราก็จะลองวัดดูว่า ที่เราพับขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้พับขึ้นมาเป็น4 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วครึ่งด้านหนึ่งเป็นสันทบด้านหนึ่งเป็นตัดนะคะ เอามือจับดูนะคะ แล้วเราต้องการความยาวของโบเท่าไหร่ ถ้าไม่ใหญ่มากก็5 นิ้วนะคะสัก5 นิ้ว 5 นิ้ว เราตัดผ้า 6 นิ้วนะคะ ตัดออกมาเลยเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ตัดออกมาเลยเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะเนี่ย ถ้าเราจับอย่างนี้แล้วมันจะเป็นโบลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ผ้าตัวนี้นิ่มไปนะคะ เราก็จะต้องหากาวมาใส่นิดหน่อย หาเศษผ้ากาวมานะคะ ใส่นิดหน่อย ไม่ต้องใส่ จะเป็นกาวสาลูหรือว่าจะเป็นกาวเยลซี่ก็ได้นะ ถ้ากาวสาลูก็จะแข็งหน่อยนะ เสร็จแล้วก็ไปรีดกาวนะคะ วิธีรีดกาวของเราก็จะเปิดเตาให้ร้อนนะคะ แล้วก็มารีดกับเนื้อผ้าก่อน แล้วเราก็เอาด้านกาวนะคะ วางลงไป ถ้าชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถรีดบนกาวได้เลย ถ้าชิ้นใหญ่ๆเราจะรีดอีกวิธีหนึ่งนะ เตารีดนะคะ ถ้าเป็นเตาไอน้ำนะคะ เวลารีดกาวอ่ะ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องติดหน้าเตานะ เพราะว่ามันจะมีแผ่นรองนะคะ แต่ถ้าเป็นเตารีดธรรมดาที่เราเอา ผ้าเขาเรียกอะไร ผ้าแก้วมาลองมั่ง กระดาษมาลองมั่งอะไรเงี้ย มันจะมีปัญหานะคะ เสร็จแล้วเราไปเย็บกันนะคะ เวลาเราจะเย็บนะคะ เราก็พับนะคะ พับขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็ เย็บเส้นตรงก่อนนะคะ เย็บเส้นตรงนี้ลงมาก่อน เย็บมาถึงตรงกลาง เย็บมาถึงตรงกลางของโบนะคะ เรายกตีนผีข้ามนะคะ หน่อยนึง แล้วก็เย็บมา ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้ เรายกตีนผีข้ามนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราจะจับนะคะ ให้รอยเย็บนี่อยู่ตรงกึ่งกลาง เย็บตัดหัวท้าย เปิดแบตะเข็บเย็บนะคะ เย็บตัดหัวท้าย สองข้างทำเท่ากันนะคะ อันนี้กรณีที่เราได้ความยาวของโบมาแล้วนะ อันนี้ความยาวของโบตัวนี้ก็จะเป็น 6 นิ้วละ เพราะเมื่อกี้เรา ตัด เราจะใช้ความยาวเท่าไหร่เราก็ เนี่ยเย็บตัดตรงนี้เลยนะ อยากให้สั้นๆก็เย็บตัดตรงนี้นะคะ ครั้งแรกเราตัดมามันอาจจะยังไม่พอดีไซส์อาจจะใหญ่ไป แต่ถ้าเล็กไปมันขยายไม่ได้นะ แต่ถ้าใหญ่ไป เก็บเข้าได้นะคะ เราสามารถไปรีดตรงนี้ให้แบะได้นะคะ เนี่ยที่เราแบะไว้เนี่ย ไปรีดให้แบะอีกทีก็ได้ แล้วทีนี้เราไม่ได้รีดแล้ว เราก็เปิดรูตรงที่เรายกข้ามไว้น่ะ เอานิ้วยัดเข้าไปนะคะ แล้วก็ กลับผ้าออกมา เอาออกมาตรงรูเนี่ย โบมันทำได้หลายอย่างนะคะ จะเย็บเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็พับมาทบสองที แล้วก็รัดกลางก็ได้ คือมันมีหลายอย่าง อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่มันมีงานพอดีนะคะ ก็เลยทำให้เพื่อนๆดู กลับออกมาให้ได้ รูเล็ก รูใหญ่ ถ้ารูใหญ่มากมันก็ไอสายที่เราจะรัดอ่ะ มันก็ ปิดรูไม่มิด เราก็ไม่ต้องเผื่อใหญ่มากนะคะ แต่ปกติงานแบบกระจุกกระจิกแบบเนี้ยเราไม่ค่อยชอบนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบงานแบบกระจุกกระจิก แต่งโบแต่ง อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบทำ กลับออกมาได้อย่างงี้หัวมุมนะคะ หัวมุมถ้ามัน ไม่มุมแล้วก็เอาเข็มนะคะ มาตะกิดนะคะ ตะกิดให้มันเป็น ให้มันออกมาให้หมด พอเรารีดกาวไปแล้วแข็งเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราตัดผ้าขวาง ถ้าเป็นผ้าไหม ไหมอะไรวะ ไหมเทียมไหมญี่ปุ่นอะไรที่เขามาตัดชุด เสร็จแล้วเราไปรีดนะคะ ไปรีดให้แบนเลย ค่ะ พอไปรีดมาแล้วนะคะ มันก็จะแบนอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาจับจีบนะคะ เราจะใช้มือเรานี่แหละ จับตรงกลางนะคะ ใช้มือเราเนี่ยจับตรงกลางเนาะ เนี่ย จับจากข้างบนลงมานะคะ เนี่ย จับ กล้องมันไกลนะ จับนะคะ ต้องใช้สองมือนะคะ จับดันลงมานะคะ พับลงมา พับลงมาอย่างนี้นะคะ ให้ไปอยู่ตรงกลาง นะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เข็มร้อยด้ายไว้นะคะ สอย จากด้านผิด ด้านที่มีตะเข็บร้อยต่อเนี่ย สอยไว้กึ่งกลางเลยนะคะ ดันไปเลยอะ ดันเข็มทะลุไปเลยอะ ดันเข็มทะลุไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ด้ายพันไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้ายตัวนี้ เราจะสอดมาไว้ทางด้านผิดนะคะ เนี่ย รูที่เราปล่อยไว้ก็จะไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องมาเย็บที่คาด ใช้เป็นผ้าตรงหรือผ้าเฉลียงก็ได้นะ อันนี้เราใช้ผ้าเฉลียงนะคะ เย็บเป็นแบบไส้ไก่อะ ไส้ไก่ ไส้บัว ไส้หมูอะไรใหญ่ๆหน่อย หรือว่าเราจะใช้แบบรีดพับๆเอาก็ได้นะคะ ตัวนี้มัน ไม่มีอะไรที่ว่า หาปากคีบหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ มาจับยัดเข้าไปอย่างนี้เพื่อกลับออกมานะคะ ปากคีบที่ปลายตรงๆก็ได้จ้ะ พอกลับออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เป็นไส้แบบบิดๆอย่างนี้เนาะ เราตรงปลายนี้เราสามารถจับมุกเข้าไปได้นะคะ อย่าหาว่าง่ายเด้อทำโบ เหมือนจะง่ายอะแต่มันจุกจิก มันนั่งใช้มือใช้ ไม่ชอบทำนะ อันนี้เราจะเอาไปรีดให้แบนก็ได้นะคะ ไม่รีดก็ได้ ถ้าเราทำยาวไป ถ้าเราทำไอ้ไส้ไก่เนี่ยยาวไปนะ มันก็จะไปพันแบบ พันรอบโบเรา อันนี้ไปนะคะ เยอะไป เราก็ลองเอามาคาดดูอย่างนี้นะคะ คาดดู ดึงให้แน่นๆนะคะ เนี่ย ถ้าเราทำยาวไปตรงนี้มันจะเหลือเยอะใช่ไหม เราก็ไม่เอา ตัดออก ตัดออกให้เหลือแบบพอดีอะ ถ้ามันเกยกันเยอะเราว่ามันหนานะ รัดอย่างนี้นะคะ ดึงให้อันนี้ไปอยู่ด้านในอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เขา เกยกันอย่างนี้นะคะ ดึงไอ้ที่รัดเนี่ยให้ แน่นๆนะคะ